Hello สบายดี โอเค
บ๊ายบาย
บายบาย
อาตั้งใจนะคะขอกราบคุณแม่พร้อมกันแล้วก็ขออนุญาตนำหน้าของท่านไปประชุมเพลิง อิมินาสกาเลนะ เทวานัง ปูเชมิ ข้าพเจ้าขอบูชาเทวาอารักษ์ ที่ปกปักดูแล สถานที่นี้อยู่ เพื่อขออนุญาตนำสรีระ คุณแม่นวลเพ็ญ ณ ถลางประชุมเพลิงขอให้ท่านทั้งหลายได้โปรดอนุญาตในการกระทำในครั้งนี้ ขอบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ร่วมกันบำเพ็ญมา ตั้งแต่ต้น เดี๋ยวมอบให้คุณแม่และกล่าวคำมอบคุณคุณแม่พร้อมๆกัน ตั้งใจนะมอบดอกไม้คุณแม่พร้อมกันนะข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบดอกไม้นี้ให้แก่ดวงวิญญาณคุณแม่นวลเพ็ญ ณ ถลางขอให้ดวงวิญญาณคุณแม่นวลเพ็ญ ณ ถลางจงนำดอกไม้นี้ไปไหว้พระเกศแก้วจุฬามณีบนสวงสวรรค์เพื่อความสุขความร่มเย็นแก่ดวงวิญญาณคุณแม่นวลเพ็ญ ณ ถลางชั่วกาลนานเทิน วางที่อกแม่เลยดอกไม้ทั้งหมดวางไว้บนอกแม่ เนี่ยเดี๋ยวเริ่มไหว้พระเกศแก้วจุฬามณี อ่าแล้วลูกก็ถือขันไว้ถือขันเงินไว้เดี๋ยวกล่าวคำที่ที่พร้อมกันให้คุณแม่รับรู้ ถือเงินไว้ถือเงินไว้ อาตั้งใจนะกล่าวคำที่ที่พร้อมๆกันคน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอซื้อที่ ด้วยเงินจำนวนนี้เพื่อเป็นที่อยู่ที่อาศัยให้แก่ดวงวิญญาณคุณแม่นวลเพ็ญ ณ ถลางขอให้ดวงวิญญาณคุณแม่นวลเพ็ญ ณ ถลางอยู่ในที่ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ซื้อให้นี้ไม่ต้องไปเช่าเขาอยู่ แล้วมากราบลาแม่ครับกราบลาแม่ที่ท้ายนี่เลยอ่ะคนอื่นอ่ะใครร่าง กราบแล้วก็กราบที่สามครั้ง ครั้งสุดท้ายแล้วให้มีร่างให้กราบครั้งสุดท้ายแล้วจะไม่มีร่างให้กราบแล้ว เออลาได้เลยนะน้ำหอมน้ำหอมล่างเลย อะไรลูกมาถือกระถางธูปคนหนึ่งครับคนโตแล้วก็คนคนเล็ก ถือกระถางธูปคนหนึ่งถือ ไปรอที่ตรงประตูได้เลยไปรอ มาลูก ลูกสาวลูกสาว มามาถือเลยถือลูกกลับครับจ้ะอยู่รอตรงประตูนี้
ขึ้นเลยจ้ะ เดินแล้วหยกหลบซ้าย
ลูกไปใส่ในโลง
อายมใส่ได้เลยนะ ที่ตรงนี้
มา
แล้ว
เดินเลย
ที่แถบนู้น
ใส่ใส่ดอกไม้เจอเลยครับ ดอกไม้มีครับข้างใน
เยอะๆเลยครับ มีมีใครเพิ่มเติมไหมได้เลย
ให้หมดเลยครับ
ให้หมดเลย ให้หมดเลย อาจารย์จะลูก
เดินเดินยืน มาญาติญาติมาลูกหลานมาดับไฟครับ
เชิญญาติลูกหลาน
ญาติมาดับไฟ
ลูกลูกมาพิธีอะพิธีอะ
ลูกหลาน
พิธี
อ่ะยืนยืนจะต่อไปเรื่อยๆมาเข้ามาเข้ามา
เชิญเชิญครับลูกหลาน
มาเร็วลูกโอ้
ตั้งใจดับไฟนะครับ
มาลูกมา
เอามานี่
ได้อีก
แล้วผม ผมด้วยแต่ว่าตามพร้อมกันเฮโล โมคคัลลาโน นะรัตตัง โลหะคุมพี ทิสวา อัคคีปฏิ กรรมปฏิ ขอให้ไฟนี้ จงเป็นไฟเย็น เช่นเดียวดังน้ำ พุทธมนต์ ที่ประพรมนี้ ขอให้มีความร่มเย็นแก่ดวงวิญญาณ คุณแม่นวลเพ็ญนักขลาง ขอให้ดวงวิญญาณคุณแม่นวลเพ็ญนักขลาง ไปสุขี
ช่วยไหมครับ มาสิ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  มาสินัดสักทีสิเออเจอกันเจอกันสักทีเถอะ ไม่ได้เจอไม่ได้เจอ ไม่ไปแล้วเดี๋ยวตีเลย
ยินดีครับ
ต้องไปเจอกันต้องเจอกัน
The best ever.
น้องพี่แก้วจำได้แล้ว โอ้ตอนแรกเราก็ใครวะเราความจำเราก็ไม่ดีเนาะแก แต่ตอนนี้มุกมาอยู่นี่แล้ว
ยังยัง
อ๋อแล้วก็แต่ตอน เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กำลัง
เออ ได้
มันได้โอกาส
คนนี้คนนี้
เป็นเล็กๆ
จำได้แล้วเธอเป็นทีมยิมนะยิมนาสติก
เดี๋ยว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ออกให้มันซ้ายๆหน่อยคุณยายไม่อยากค่ะไม่ใช่ไปดูไปดูไปดู
<laughs>
เอาว่า
แม่ฉันที่ศูนย์ใช่ไหมเขานอนที่ศูนย์ใช่ป่ะแล้วก็ศูนย์ไหนตอนเช้า เขาก็จะ นิมนต์ท่านมาให้ใส่ที่เตียงเลยนะ
โอ้ดีอ่ะ พระจริงหรือเปล่า
พระจริงหรือเปล่าเนี่ย
แต่ละคน
ไม่โกนหัวครึ่งเดียวของท่านน่ะน่าจะไอ้นี่เหรอ
ที่หลัง
เนี่ยมันยังไงเนี่ย
เดินสายแล้ว
เมื่อวานพี่แก้วไปงานสถาปนาเหรอคะ
ไหน
อ๋อเห็นพี่แก้วนั่งใส่หมวกอยู่ตรงองค์พระนั่นแหละ
อืม
เออแต่แบบว่าเอ๊ะทักไปพี่แก้วไม่รู้จักเราไม่เอาเดี๋ยว แต่ว่าสมัยก่อน
หลังๆไม่ล้างแล้วกันไหวไหวมือเปล่า
พี่ก็เจอพี่แก้วที่ช่องเจ็ด
ข้างๆช่องเจ็ด
ใช่ที่เข้าไปไอ้ฝันอะ
อ๋อ
เออตอนนั้นน่ะที่พี่แก้วยังนั่งโต๊ะอยู่อ่ะ มันเป็นทำมีเดียอยู่ช่วงนึง
ก็เนี่ยมีเนี่ยตอนนั้นเรากลับมาอยู่ดูแลแม่
ไม่เคยแยก
เราก็ร้องไห้
แม่จับแยกกันเนี่ย
เลย
ไม่ได้อยู่กับแม่มาเลยไงแล้วพอ ช่วงหลังๆก็เลย มาอยู่กับแม่สามเดือนสามเดือนก็จะไม่สบาย ก็ตีกันไม่ไม่รู้จักกัน
ลูกชายเหรอคะ
ใช่สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ อนาคตสวนกุหลาบไหมครับ
ถ้าสอบได้ก็เอาถ้าไม่ได้ก็ไม่เอา
กุหลาบเนาะ เอาเอาให้ได้สักอย่างหนึ่งเช่นกีฬาดนตรีดุริยางค์ก็ได้โควต้ามีลูก จริงมีแก้วโควต้าเยอะ ดีไหมครับ
ห่วยแตกทุกอย่างนะ
ดีไหมครับ เล่นอะไรเป็นมั่ง เตะบอลไหม
ว่า สอบเองไง ไม่รู้เอง <laughs> ปสี่ ขึ้นมห้า
ไม่ถ้ากลัวเรื่องสอบอ่ะเอาโควต้าก็ได้ง่ายลูกชายก็ได้โควต้าค่ะคนที่สอง
อืม เหรอ อืม
เข้ามสองมหนึ่งสอบไม่ได้ค่ะ มันไม่มันสู้คนอื่นไม่ได้หรอก
เขาเก่งๆนั่นเลยแต่ละคน
ใช่ เพราะนั้นเอาโควต้านี่แหละลูกซิกแซกแต่ต้องพยายามก่อน ลูกเล็กอ่ะ ไปบ๊ายบาย โชคดี
เรื่องไงเรื่องไง แล้วไปไปไปเออ
ไป แม่บอกว่าถ้าเป็นแม่แม่บอกใส่หัวไป
ไปว่าไปเออ
แม่ไปแล้วนะใส่หัวไป
<laughs>
Quick picture. Yeah, with the movie cuts.
เรื่องเรื่อง
ตามใจแม่ ตามใจแบบไม่ต้องมีเหตุผลตามใจ
ทุกวันนี้ก็ทำสุดๆ
เอาล่ะปิดปิดคลิปด้วยการกล่าวขอบคุณ
ขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนครูบาอาจารย์ที่มามาร่วมแสดงน้ำใจ ให้กับลูกๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนะถลางขอบพระคุณทุกท่านจริงๆค่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้แบบ จะโกรธนะถ้าเป็นคุณแม่จะพูดอะ feel ไหน
ใส่หัวไป แม่นี่คือ feel นี้เลยอ่ะ
อย่างนี้เหรอ อืม
ลานะอ่ะไปไปไปใส่หัวไป
นะ
นี่
อืม
จริงอ่ะไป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 แยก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 ใส่หัวนี่
อืม
อืมคิดถึงแหละ
Hello สบายดี โอเค
บ๊ายบาย
บายบาย